พยากรณ์ดวงชะตาราศีสิงห์ปี64กับหมอดำบ้านทำนายทายทัก
ราศีสิงห์นะคะ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมค่ะ
ชาวราศีสิงห์ในปี 2564 ขึ้นไพ่ The Empress ดีค่ะ นะคะถามว่าดีในแง่ไหนชาวราศีสิงห์เนี่ยขึ้นไพ่ The Empress คือ เป็นดวงที่มีดวงคนเมตตาอุปถัมภ์ดี ในขณะเดียวกันหยิบจับอะไรก็สำเร็จ นะคะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นของชาวราศีสิงห์กันเลยนะคะเหมือน เขาเรียกเหมือนบอลมันเข้าเท้า <laughs> ทำอะไรมันก็สำเร็จไปหมดเหมือนพูดอะไรนิดหน่อยก็เหมือนอยู่ดีมันจังหวะมันได้อะโดนผู้ใหญ่
อ่า
เห็นดีเห็นงามผู้ใหญ่สนับสนุนในขณะเดียวกันชาวราศีสิงห์ก็จะเกิดเขาเรียกว่า อยู่ดีๆก็มีไอเดียเขาเรียกอะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆหรือจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าค้นพบ
อ่า ตัวเอง
เจอศักยภาพของตัวเอง
ค่ะ
รู้ว่าตัวเองจะต้องการอะไรแล้วเดินทางไหนนะคะ
อืม
รวมไปถึงมันก็รวมไปถึงจะมีคนสนับสนุนหลายๆฝ่ายด้วยนะคะแต่เขาบอกว่าคนราศีสิงห์เนี่ย จะมีอดีตหรือจะมีเขาเรียกว่าสิ่งผิดพลาดหรือกรรมเก่าเนี่ยมาคอยเหนี่ยวรั้ง ทำให้โอกาสที่ดีๆที่เข้ามาเนี่ยทำให้เราไปไม่ถึงดวงดาวเพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขของชาวราศีสิงห์ก็คือให้มั่นใจในตัวเอง
อืม อืม
อดีตมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อดีตมันคือบทเรียนที่เอาไว้เป็นครูสอนเรา อย่าไปติดยึดหรืออย่าไปเขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำกับสิ่งที่มันผิดพลาดหรือสิ่งที่มันไม่สำเร็จในอดีตคือถ้ามันมีโอกาสเข้ามาให้เดินหน้าแล้วคุณจะได้อะไรที่มันเป็นปรากฏการณ์ดีๆในอนาคตอีกเยอะเลยนะคะเรื่องของการเงิน
อืม อืม
ของชาวราศีสิงห์ ถามว่าเงินดีไหมดีแต่ตัวเราเองที่ ใช้จ่ายเยอะ
อืม
มีข้ออ้างกับตัวเองตลอดเวลาในการจะซื้อสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ก็พยายามประหยัดมัธยัสถ์ดูดีแต่ว่าก็ต้องระวังเรื่องของตัวเองที่จะใช้เงิน
ค่ะ
ไม่ระวังนะคะ
อืม
แล้วชาวราศีสิงห์ถ้าจะเสริมดวงให้ดีคือไปถือศีลปฏิบัติบ้าง นะคะหรือว่าให้ไปไหว้พระสวดมนต์
อืม
เดี๋ยวอันนี้เรามาเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งไหมเมื่อกี้พูดแล้วแต่ละราศีว่าควรทำบุญอะไรที่จะเสริมนะคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ โอเค
โอเค
นะคะ
วิธีแก้เคล็ดเสริมดวงราศีสิงห์ปี64
มาราศีสิงห์เลยค่ะ
ชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์อันนี้พระแม่โพธิ์ศพโดยตรงเลยเพราะอันนี้เป็นรูนแห่งการเก็บเกี่ยว
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ย ให้สวดมนต์บทพระแม่โพธิ์ศพนะคะที่เป็นถือรวงข้าวนะคะแล้วก็อันเนี้ยถ้า
อืม
ชาวราศีสิงห์ก็บอกให้ไปทำบุญเหมือน ถวายข้าวสาร หรือไปเอาข้าวไปแจกคนยากไร้ค่ะ เหมือนที่เขาเป็นบริจาคกันเป็นเหมือนแจกโรงทาน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำบุญเหมือน เขาจะข้าวสวยก็ได้จะข้าวสารก็ได้เขาบอกว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับข้าวนะคะเอาไปแจก
ค่ะ
เดี๋ยวนะ เขาบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ย ให้ไปใส่บาตร โดยเฉพาะในเดือนเกิดของ ตัวเองนะ ให้ไปใส่บาตร และให้สวดมนต์บทเกี่ยวกับหลวงปู่ทวด
อืม
เหยียบน้ำทะเลจืด แต่ถ้าเป็นศาสนาอื่นก็คือให้ทำทาน
อืม
แต่ถ้าเป็นศาสนาพุทธ เขาบอกแล้วจะดี
อืม
หลวงปู่ทวดเลย
ราศีสิงห์
ใช่ราศีสิงห์
ค่ะ
พวกเราคือทูป้าวาไรตี้